ท่าไหนเยอะก่อน
คือมันไม่ฟิกไว้เดี๋ยวพอมันถึงงาน
คือมันจะไม่ยกขึ้นอย่างนี้มันจะเหมือนแบบ
เออ นี่โคโรกราฟตัวจริงอยู่นี่ค่ะ
คือมันเหมือนแบบเหมือนย่อนิดหน่อยอ่ะ
หาล็อกมา
คือมันก็เหมือนแบบ เหมือนท่าเน่เน่ที่รู้จักว่า วัดเน่ วัดเน่เน่ เหมือนแบบวัดเน่ วัดเน่เน่
อันนี้เรียกว่าสไตล์อะไรคะ
สไตล์เน่เน่
เน่เน่
สไตล์อะไรนะ
เน่เน่ Watch me เน่ Watch me เน่ Watch me เน่เน่ Watch me เน่เน่ Watch me เน่เน่
สไตล์เน่เน่
เน่สไตล์เน่เน่
อาเบียร์บ้าง
เน่เน่ท่านี้เน่เน่ เน่เน่
เหมือนคนขาเปี้ยเหมือนคนเมาขาว
เหมือนเด็กแบบ
เหมือนคนขาเปี้ย
แล้วไงต่อครับแขนไปไงครับ
ก็แขนต้องเหนือไปขาก็ต้องเปี้ย
นมเอาเก้าอี้ออกให้หน่อยได้ไหม
อันไหน
อันนี้
ได้ไหมขาเปี้ย
ขาเปี้ย
ไหนมันจะต้องยกหรือมันจะต้องเอาลงนะ ท่าที่อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ต้องเปี้ย
โอ้ตาย โอ้ตาย
ต้องทำเสียงก่อนนะ
ไม่ไหว
ไหวเหรออาเบียร์โซโล่บ้างดิ สอนแล้ว
โซโล่เลยเหรอครับ มะเขือเทศ ผมได้ท่านี้ แหน
<laughs>
นั่งดีกว่านั่งดีกว่า
เวลาเต้นต้องทำหน้าเปี้ยด้วยป่ะ
มันเป็นภาพนะตอนเล่นอ่ะเปี้ยแล้วงง
<laughs>
เล่นเบสเล่นคีย์บอร์ดเปี้ยทุกคนเลย
น้องมาร้องเพลงหรือมาเมากาว